AI Podcast. Worldwide.
สวัสดีครับ พบกับผมทัน
และพัดค่ะ วันนี้เราก็มีเรื่องน่าสนใจมาเจาะลึกกันอีกแล้วนะคะมีคำถามอยากชวนคิดนิดนึงค่ะ ถ้าพรุ่งนี้งานที่เราทำอยู่เนี่ยมี AI มาทำแทนได้เป๊ะๆเลย จะรู้สึกยังไง
โห คำถามนี้เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วนะ
ใช่เลยค่ะ เพราะมันมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นจริง ๆ แล้ว
ครับ วันนี้เราจะมาแกะรอยกันเลยกับเคสของ Duolingo แอปสอนภาษาที่ฮิตมากมากที่เขาตัดสินใจลดพนักงานสัญญาจ้างลง
อือหือ
หลังจากที่เริ่มเอา AI มาใช้ในงานมากขึ้นแบบจริงจังเลย
ค่ะ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ เรื่องราวมันเป็นยังไง ทำไมเขาถึงเลือกทางนี้ แล้ว AI ที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรกันแน่
และ feedback เป็นไงบ้าง
ใช่ใช่ feedback ที่ตามมาทั้งจากบริษัท จากคนที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็จากผู้ใช้งานจริง ๆ เนี่ยเขาว่ายังไงกันบ้าง
ครับ เราก็รวบรวมมาจากหลายแหล่งเลยนะ ทั้งข่าวบทวิเคราะห์ และก็พวกกระทู้คุยกันในเน็ตนี่แหละ
เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ให้รอบด้านที่สุดค่ะ
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ Duolingo
ได้ค่ะ คือเรื่องมันเริ่มมีข่าวออกมาช่วงปลายปี 2023 นะคะ ต่อเนื่องมาถึงต้นปี 2024 นี้แหละ
ครับ
ว่า Duolingo เนี่ยเขาลดพนักงานสัญญาจ้าง หรือที่เรียกว่า contractors ลงไปประมาณ 10%
10%เลยเหรอ ก็ไม่น้อยนะ
ใช่ค่ะ แล้วส่วนใหญ่ในกลุ่มนี้ก็คือเป็นนักแปลภาษาซะด้วย
อ๋อ กลุ่มนักแปลโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็มีรายงานจากสื่อใหญ่อย่าง Bloomberg เลยนะคะ
ครับ และทาง CEO เขาว่าไงบ้างครับเรื่องนี้
ทาง COO คุณลุยส์วอนอานเนี่ยเขาก็ออกมาสื่อสารค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ที่เรียกว่า AI first
AI first
ก็คือให้ความสำคัญกับการใช้ AI เป็นอันดับแรก เป็นแกนหลักในการพัฒนาอะไรประมาณนั้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว แล้วทำไมต้อง AI first ล่ะครับ มันช่วยอะไรได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เหตุผลหลักๆ เลยนะคะ คือเรื่องความเร็ว
ความเร็ว
ใช่ค่ะ AI โดยเฉพาะพวก generative AI เนี่ย มันสามารถสร้างเนื้อหาบทเรียนได้เร็วกว่าคนทำมากๆ มาก ๆ เลย
แบบเทียบกันไม่ติด
ใช่ค่ะ ทำให้ Duolingo สามารถขยายคอร์สเรียนได้แบบมหาศาลเลยนะ เขาเปิดตัวคอร์สใหม่ที่พัฒนาด้วย AI ไปถึง 148 คอร์ส
โห 148 คอร์สนี่มันเยอะมากนะ เยอะกว่าคอร์สเดิมๆ ที่เขามีสำหรับคนที่ไม่ใช่ native English speaker เป็น 2 เท่าเลยนะนั่น
ถูกต้องค่ะ คือมันเป็นการขยายสเกลแบบก้าวกระโดดจริง ๆ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายเขาที่อยากจะสอนภาษาให้คนจำนวนเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืมอืมซึ่งถ้าใช้แต่กำลังคนอย่างเดียว อาจจะโตไม่ทันขนาดนี้
ใช่ค่ะ แต่ CEO เขาก็ย้ำนะคะว่า ไม่ใช่ว่าจะเอา AI มาแทนที่คนไปซะหมด
อ้าวแล้วยังไงครับ
เขาบอกว่าเหมือนกับต้องการขจัดคอขวดมากกว่า
ขจัดคอขวด
ใช่ค่ะ คือเอางานที่มันทำซ้ำๆน่าเบื่อๆเนี่ยให้ AI ช่วยทำไป เพื่อให้พนักงานประจำที่ยังอยู่เนี่ย เขาจะได้ไปโฟกัสกับงานที่มันต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์มากกว่า หรือแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนกว่าเดิม
อ๋อ คือเหมือนแบ่งงานกันทำให้ AI ทำงาน routine ไป คนก็ไปทำงานที่ advance ขึ้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้ว AI ที่ว่าเนี่ยมันเป็นแบบไหนบ้างครับ พอจะลงรายละเอียดได้ไหม
หลักๆที่เขาใช้เลยนะ ก็จะมี generative AI อย่างที่คุยกันไปตะกี้ คล้ายๆ กับที่อยู่ใน Chat GPT อะค่ะ
อ๋อ พวกสร้างข้อความสร้างประโยคได้
ใช่ใช้สร้างเนื้อหาสร้างแบบฝึกหัด แล้วก็มีอีกตัวคือ natural language processing หรือ NLP
NLP นี่มันช่วยเรื่องอะไรคะ
มันช่วยวิเคราะห์คำตอบของผู้เรียนนะคะ คือไม่ใช่แค่ตรวจว่าถูกหรือผิดนะ แต่มันพอจะเข้าใจได้ว่าคำตอบที่ต่างกันนิดๆหน่อยๆเนี่ย มันหมายความว่ายังไง ผู้เรียนเข้าใจตรงไหน พลาดตรงไหน
โอ้ละเอียดเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ แล้วก็มีอีกอันคือระบบ adaptive learning อันนี้เขามีโมเดลชื่อ Bird Brain เลยนะ
Bird Brain ชื่อน่ารักจัง
<laughs> ฮ่าฮ่าใช่ครับ หน้าที่มันคือคอยปรับระดับความยากง่ายของบทเรียนให้เข้ากับผู้เรียนแต่ละคนเลย คือถ้าเราตอบถูกบ่อยๆ มันก็ยากขึ้น ถ้าตอบผิดมันก็อาจจะลดระดับลงหรือทวนเรื่องเดิมให้
อ๋อ เป็น personalized learning ไปเลย
ใช่เลยค่ะ แต่ที่น่าสนใจก็คือ ถึงจะใช้ AI สร้างเนื้อหาเป็นหลักแล้วเนี่ย กระบวนการตอนนี้ก็ยังต้องมีคนคอยเช็คอยู่ดีใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เขามีทีมที่เรียกว่า Content Curators เป็นคนจริง ๆ นี่แหละ คอยตรวจสอบความถูกต้อง ความเหมาะสมอีกทีหนึ่ง ไม่ได้ปล่อยให้ AI ทำงานไปเลย100%
อืม ก็ยังต้องมี human touch อยู่
ใช่ครับ ทีนี้มาดูผลลัพธ์กันบ้างดีกว่า ว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ
ในมุมของบริษัทแน่นอน ข้อดีคือสร้างคอนเทนต์ได้เร็วขึ้น ขยายสเกลได้ไวขึ้นอย่างที่ว่าไป
อือหือ
ซึ่งระยะยาวก็น่าจะช่วยลดต้นทุนได้ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพโดยรวมได้
อันนั้นคือด้านบวกของบริษัทเขานะ แต่เหรียญมันก็มีอีกด้านเสมอละค่ะ
ใช่ครับ ด้านลบก็มีเหมือนกัน
ผลกระทบแรกเลยที่เห็นชัดๆ ก็คือกลุ่มพนักงานสัญญาจ้างกลุ่มนั้นที่เสียตำแหน่งงานไป
ถึงบริษัทจะบอกว่าเป็นการหมดสัญญาตามโปรเจกต์ปกติก็เถอะ
ใช่ค่ะ แต่ในมุมคนทำงานมันก็อดกังวลเรื่องความมั่นคงไม่ได้อยู่ดี แล้วมันก็สะท้อนภาพใหญ่ขึ้นไปอีกว่า เออ AI มันกำลังเข้ามามีบทบาทในตลาดแรงงานจริง ๆ นะ
อันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลย แล้วนอกจากเรื่องคนทำงานล่ะครับ มีผลกระทบอื่นอีกไหม
มีค่ะ ที่เป็นประเด็นร้อนแรงเลยคือเรื่องคุณภาพ
คุณภาพของบทเรียน
ใช่ค่ะ มีเสียงบ่นจากผู้ใช้งานเยอะมาก โดยเฉพาะในเว็บบอร์ดอย่าง Reddit เนี่ย เขาบอกว่าคุณภาพบทเรียนโดยรวมมัน drop ลง
drop ลงยังไงบ้างครับ
ก็มีตั้งแต่เจอคำแปลผิดๆพลาดๆ
อ้าว
การออกเสียงที่มันเพี้ยนๆ โดยเฉพาะกับภาษาที่ไม่ใช่ภาษาหลักมากๆ อย่างภาษาไอริชอะไรแบบนี้
ภาษาเล็กๆ อาจจะ train AI มาไม่ดีพอ
อาจจะใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องเนื้อหาที่มันดูแข็งๆ ทื่อๆ ไม่เป็นธรรมชาติเหมือนเมื่อก่อนที่น่าจะมาจากคนทำเป็นหลัก
อืม อันนี้น่าคิดนะ เพราะการเรียนภาษามันต้องการความเป็นธรรมชาติพอสมควรเลย
ใช่เลยค่ะ แล้วเสียงจากผู้ใช้นี่แรงไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะ บางคนถึงกับไปยกเลิก subscription รายปี
จริงดิ
จริงค่ะ มีคอมเมนต์ประมาณว่า ไม่จ่ายเกือบ 100 ดอลลาร์ต่อปีหรอกนะ ถ้าคุณเป็นแค่ตัวกลางส่งต่อ Chat GPT ให้ฉัน อะไรทำนองนี้
โอ้โห พูดแรงเหมือนกันนะ
แล้วบางคนก็ไม่พอใจถึงขั้นลบแอปทิ้งเลย แล้วก็หันไปแนะนำแอปคู่แข่งแทน อย่าง Busuu หรือ Babbel
กลายเป็นดราม่าในโซเชียลไปเลยสิเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นกระแสตีกลับเบา ๆ เลย
เรื่องนี้มันเลยไปตอกย้ำความกังวลเดิมๆ ที่คนมีต่อ AI เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ทั้งเรื่องอคติในข้อมูลที่ใช้ train AI AI bias ถ้าข้อมูลที่ป้อนให้มันไม่ดีพอผลลัพธ์มันก็อาจจะเพี้ยนๆได้
หรือเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลผู้ใช้ก็ด้วย
อืม แล้วก็เรื่องที่เราอาจจะพึ่งพา AI มากเกินไปจนทักษะของมนุษย์เองอาจจะถดถอยลงหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิด
ครับ แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง Duolingo เขาก็ยังจ้างงานในตำแหน่งที่เกี่ยวกับ AI อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาเหมือนกัน คือเขาก็ยังเปิดรับสมัครตำแหน่งพวกวิศวกร AI หรือผู้จัดการด้าน localization อยู่เรื่อยๆ นะคะ
Localization นี่คือ
คือคนที่คอยดูแลปรับเนื้อหาให้มันเข้ากับบริบทของภาษาและวัฒนธรรมท้องถิ่นนั้นๆ ค่ะ ซึ่งงานแบบเนี้ยมันก็ยังต้องใช้ความเข้าใจของคนอยู่
อ๋อ ก็ยังย้ำว่า AI มันต้องทำงานร่วมกับมนุษย์นั่นแหละ ไม่ใช่แทนที่ทั้งหมด
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็มีผู้ใช้บางส่วนเหมือนกันนะที่เขาก็บอกว่าเออไม่ติดนะ ถ้าเนื้อหาที่ AI สร้างมันถูกต้องแล้วมันช่วยให้เรียนได้จริง
หรือบางคนก็อาจจะมองว่า Duolingo มันก็เป็นเครื่องมือเสริมที่ดีอยู่แล้วสำหรับคนที่อยากเริ่มเรียนภาษาแบบสนุกๆ ไม่ได้จะจริงจังอะไรมากแต่แรก
ใช่ค่ะ ก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความคาดหวังของแต่ละคนไป
อืม พอฟังทั้งหมดแล้วมันมีประเด็นที่น่าหยิบมาคุยต่อเยอะเลยนะ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นให้เราได้คิดต่อเนี่ยมีหลายข้อเลย
ครับ ประเด็นแรกที่ผมนึกถึงเลยนะ คือเรื่องเร็วปะทะลึก
The Scale versus Soul Dilemma
ใช่ๆ คือการใช้ AI เนี่ย มันทำให้ Duolingo ขยายสเกลได้เร็วมาก ผลิตคอนเทนต์ได้เยอะมาก อันนี้คือข้อดีเรื่องสเกล
อือๆ
แต่feedback เรื่องคุณภาพที่ลดลง โดยเฉพาะในแง่ความละเอียดอ่อนทางภาษาวัฒนธรรมเนี่ย มันก็ชี้ให้เห็นว่า soul หรือความเป็นเอกลักษณ์ ความลึกซึ้ง มันอาจจะหายไป
มันคือการหาจุดสมดุลเนาะระหว่างปริมาณกับคุณภาพ
ใช่ครับ คอนเทนต์ AI ที่มันพอใช้ได้เนี่ย มันจะตอบโจทย์คนที่อยากเรียนแบบลึกซึ้งจริง ๆ ในระยะยาวได้แค่ไหน อันนี้น่าคิด
ค่ะ ส่วนประเด็นที่ 2 ที่พัดนึกถึงคือ นิยามใหม่ของงานที่มีคุณค่า
อ่า อันนี้น่าสนใจ
พอ AI มันเข้ามาทำงานซ้ำๆ สร้างคอนเทนต์พื้นฐานได้แล้วเนี่ย บทบาทของคนมันก็เปลี่ยนไปใช่ไหมคะ
ครับ เปลี่ยนไปเป็นการคัดกรอง ควบคุมคุณภาพ
ใช่ จัดการเรื่องที่มันละเอียดอ่อนมาก ๆ ที่ AI อาจจะยังทำได้ไม่ดีเท่าคน
คำถามคือ แล้วทักษะอะไรล่ะ ที่จะยิ่งสำคัญขึ้นในยุคแบบนี้
อาจจะเป็นพวกความคิดวิเคราะห์ การตัดสินใจที่ซับซ้อน
ความเข้าใจข้ามวัฒนธรรม หรือแม้แต่ทักษะในการกำกับดูแล AI เอง
ใช่ค่ะ แล้วเราจะให้คุณค่ากับทักษะพวกนี้ยังไง ในโลกการทำงานยุคใหม่ อันนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่เหมือนกัน
ครับ และประเด็นสุดท้ายล่ะครับ
ประเด็นสุดท้ายคือเรื่องสมการความไว้ใจค่ะ หรือ the trust equation
ความไว้ใจ หมายถึงความไว้ใจที่ผู้ใช้มีต่อแอปหรือต่อ AI
ทั้งสองอย่างเลยค่ะ คือเคสนี้มันจุดประเด็นเลยว่า เมื่อไหร่ที่ AI มันจะเปลี่ยนสถานะจากแค่เครื่องมือช่วย กลายเป็นสิ่งที่ถูกมองว่ามาแทนที่ความเชี่ยวชาญของมนุษย์
เพราะ feedback จากผู้ใช้บางคนมันชัดเจนมากว่า เขายังให้ความสำคัญว่าใครหรืออะไรเป็นคนสร้างเนื้อหาที่เขาเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเสียเงิน
ใช่ค่ะ ตรงนี้มันเป็นเรื่องของความโปร่งใสด้วย แล้วบริษัทจะสื่อสารเรื่องการใช้ AI ยังไง ให้ผู้ใช้ยังรู้สึกเชื่อมั่น เชื่อถือในคุณภาพได้ อันนี้ท้าทายมาก
เป็น 3 ประเด็นที่ชวนคิดตามมาก ๆ เลยครับ
ค่ะ ก็เป็นการเจาะลึกกรณี Duolingo กับ AI ที่ทำให้เห็นภาพหลายมิติมาก ๆ เลยนะคะวันนี้
ใช่ครับ ได้เห็นทั้งโอกาสที่มันโอ้โห น่าตื่นเต้นมาก ในแง่ของการขยายตัว แต่ก็ได้เห็นความท้าทายที่ต้องพิจารณากันอย่างรอบคอบจริง
ค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้ พัดขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดเล่น ๆ กันนะคะ
ๆ ครับ
ถ้า AI มันเก่งขนาดสร้างคอร์สสอนภาษาได้ซับซ้อนขนาดนี้แล้วเนี่ย อีกหน่อย AI มันจะเรียนภาษาใหม่ ๆ แทนเราไปเลยได้ไหมนะ
โห คำถามนี้ ชวนคิดไปไกลเลย
ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้ผมทัน
และพัดต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
AI Podcast Worldwide.